วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ตอนความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยที่มีคุณค่าและความภาคภูมิใจของคนไทย และสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย คือ หนึ่ง ธงชาติไทย มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสามสี คือ สีแดง หมายถึงชาติ สีขาว หมายถึงศาสนา สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ และกว่าจะมาเป็นธงชาติไทยที่ใช้กันจนถึงทุกวันนี้ ได้มีการพัฒนารูปแบบมาถึงเจ็ดแบบด้วยกันค่ะ สอง เพลงชาติไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
เพลงชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในชาติไทย และแสดงให้เห็นถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ที่ช่วยกันปกป้องเอกราชของชาติไทยนั่นเองค่ะ สาม สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงเป็นประมุขของชาติไทย ได้แก่ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สี่ ภาษาไทยและตัวอักษรไทย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ท่านทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทย และทำให้คนไทยมีภาษาไทยใช้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือความสำคัญและสัญลักษณ์ของชาติไทยค่ะ